เอาแล้วครับ โยกซ้าย หมุน หมุนขวาครับ ยังไงครับ ขึ้นมาแล้วครับโอ้เกือบไปแล้วครับ นิดเดียวครับ ครับสวัสดีครับนกเขาใหญ่ บี เค ฟาร์มครับวันนี้ก็จะพาอาจารย์นานาทุกท่านนะครับ มาลุ้นหลิวตันด้วยกันนะครับตอนนี้นกป่าเข้ามาแล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าจะหมานไม่หมานนะครับ เอาละครับโยกอีกแล้วครับโอ้โหโยกดีมากเลยครับ แบบนี้มีลุ้นนะครับมีเฮเลยครับ เอาขยับอีกแล้วครับขยับอีกแล้วครับ ขยับอีกแล้วครับโอ้ขยับอีกแล้วครับโอ้ได้การเลยครับแบบนี้ครับ มีโอกาสครับ ขยับมาหานกต่อแล้วก็ขยับอีกแล้วครับโอ้นก ป่าอยู่สายบนนะครับนกต่ออยู่สายล่างครับตอนนี้ มาลุ้นกันครับ เจ้าบุญเย็นผมจะทำได้ไหมครับวันนี้ โอ้โห ดิ้นดีมากเลยครับนกป่าตัวนี้ เอาละครับขยับมาดอกนี้ เริ่มนิ่งแล้วครับ โอ้ยังไม่ขยับไปแล้วครับ เริ่มนั่งบนสายไฟแล้วครับ ยังไงต่อครับอ๋อลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับ เอาละครับ ลงมาใต้นกต่อแล้วครับมีลุ้นครับตอนนี้ เอาละครับ มองซ้ายมองขวาแล้วครับ จะขยับไหมครับ เอาละครับ ขยับขึ้นไหมครับ ขยับไหมครับ ยับ โอ้โหนิดเดียวครับ เอาครับ มีโอกาสอยู่ครับ ขยับใกล้เรื่อยๆครับ เอาละครับ ทีเด็ดมาแล้วครับ ไปแล้วครับทีนี้ โอ้เรียบร้อยครับ เทศบาลมาครับ เก็บขยะครับ ข้างๆ ตรงข้ามกับ นกพอดีเลยครับ อืม หลิวตันตัวเป็นหมันแล้วครับ โอ้ตายละ ไม่เป็นไรครับ มาลุ้นต่อครับ โอ้เข้ามาอีกแล้วครับ เข้ามาอีกแล้วครับ ครับ อยู่บนนะครับ อยู่ซ้ายบนครับ ยังมีลุ้นภาคสองครับ รอบแรกเทศบาลมาครับ โอ้ ขยับมาเหมือนเดิมไหมครับ รอบนี้ขยับครับ ไม่บินเหมือนในรอบที่แล้วครับ ค่อยๆขยับมาครับ รอบนี้ไม่ขยับเข้ามาใกล้เลยครับ นิ่งอยู่ไกลแล้วครับ รู้สึกว่าจะรู้พะเนียดแล้วนะครับตอนนี้ นิ่ง ไม่ขยับเลยครับ เอาละครับ ข้างล่างมีทีเด็ดครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหครับ รอบสองนะก็รอบแรกเลยครับ หลิวดำครับ จบข่าวครับวันนี้ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์นานาทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะมาตามใหม่ครับ หลิวตันครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ